คือคือคือ
ได้ครับ
คือคือจะพูดให้ดูว่าประมาณสัก หกเจ็ดเดือนตั้งแต่โยกับอาเสกนี่นะเขาเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันให้นะ เขาทำงานด้านโสดาโพธิสัตว์ติดดินตั้งแต่ตู้ปันสุขจนเราพวกเราเกิดความรู้สึกว่ามันต้องเป็นปันสุขวันละบาทคือไม่ได้ไปเบียดเบียนที่คนใดคนหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ตรงเนี้ยมันเป็นยุทธศาสตร์อันหนึ่งเหมือนกันนะซึ่งเราไม่เคยรู้ว่าเอ๊ะมันมันเป็นอะไรที่ง่ายนะสมมุติว่าเราจะเรียกให้คนมาถือศีลห้าตูมทันทีเนี่ยบอกโอ้โหไม่ไหวมันยากไปนะ
ครับ
แต่ถ้าเราบอกว่าขอวันละบาทได้ไหมล่ะเอ๊ะมันก็ไม่ยากนะ กลุ่มคนที่จะให้เราวันละบาทเนี่ยอันนี้ไม่ยากอันนี้ข้อที่หนึ่งนะนะเราพบแล้วว่าการขอคนวันละบาทเนี่ยไม่ยาก
ครับ
นะข้อที่สองเราพบว่าการจะไปช่วยเหลือคนจนเนี่ยแต่เดิมเนี่ยดูเหมือนยากนะ เพราะเราจะโอ้โหต้องให้รัฐบาลไปช่วยอย่างนี้เอ๊ะแต่เราลืมไปว่าตัวเราเนี่ยสามารถลดตัวไปช่วยเหลือคนอื่นได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะเลยก็คือแค่เพียงเดือนละห้าร้อยบาท นะนี่ไม่ยากข้อที่สองละนะพอเราให้เขาไปห้าร้อยบาทเนี่ยเขาเปิดบ้านเปิดช่องให้เราดูหมดเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ใจจริงใจแค่ไหนเข้าไปช่วยเหลือเขาได้แค่ไหนแล้วเราก็มีเงื่อนไขว่าฉันให้เธอแค่สามเดือนนะ เออ มันก็เป็นเงื่อนไขคร่าวๆว่าแต่ถ้าเธอทำดีต่อฉันอาจจะให้เพิ่มก็ได้อันนี้นี่ก็เป็นเป็นอะไรเป็นยุทธศาสตร์ข้อที่สองที่เราได้มีโอกาสไปเชื่อมโยงกับ กับผู้ที่เราอยากช่วยเหลือเขาไอ้ช่วงสามเดือนเนี่ยเราจะโทรหาเขาเราจะเยี่ยมเขาเราจะแนะนำอะไรเขาเนี่ยมันได้หมดเลยในสามเดือนนะ เห็นไหมนี่ก็เป็นเป็นยุทธศาสตร์ข้อที่สองนะซึ่งถ้าเราเป็นผู้นำชุมชนตามที่ต่างๆเนี่ย
ครับ
นี่คือการสร้างเครือข่ายคนของเราเพราะว่าเราไปให้แบบไม่หวังผลตอบแทนนี่คือสิ่งที่ขณะนี้นะฝ่ายเหลืองเนี่ยต้องการมากเลย กลายเป็นว่าตอนนี้ ฝ่ายที่จะดูแลปกป้องสถาบันกษัตริย์เนี่ยเอาไม่มีไม่มีมวลชนของตัวเองนะ เออใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเราใจกล้าๆนะเราทำไปเราทำไปห้าปีสิบปีแล้วสิ่งที่เราทำในขณะนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องมีใครบริหารแบบผูกขาดนะเราเราวางเป็นคอนเซปต์เป็น
ใช่ใช่
เป็นสินค้าตัวหนึ่งเป็นยุทธศาสตร์ตัวหนึ่งซึ่งใครๆก็ก๊อปปี้ได้ขอเพียงว่าให้ทำตามมาตรฐานนี้ซึ่งซึ่งเราเริ่มกำหนดมาตรฐาน เอ่อ ไอ เอส โอ ของเราแล้วนะเหมือนกับพวกมุสลิมเขากำหนดมาตรฐานฮารานเรากำหนดมาตรฐานโสโพนี่ เอส โอ พี โอ นะ เรากำหนดมาตรฐานโสโพคือคนของเราจะต้องเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เงินที่เราได้มาจะเป็นเงินที่ง่ายๆนะแล้วเราลงไปแจกเราจะต้องลงไปแจกสามเดือนต้องไปดูแลปรากฏว่าแค่เพียง เอาเอาเอาวิธีการอย่างนี้เนี่ยมันกลายเป็นสินค้าตัวหนึ่งซึ่งคนฟังบอกอ๋อเหรอเอ๊ะโอเคเลยนะเนี่ยเอ๊ะเข้าท่าว่ะเห็นไหม คือเราเราเราถูกลอตเตอรี่ละ วิธีการที่เราทำขนาดนี้แล้วก็คนที่จะเข้ามาร่วมกับเรานะก็ไม่ยากก็ไม่ยากเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เอาถึงเขาว่าคุณจะต้องกินมังสวิรัติด้วยนะ อ่า แต่จุดเด่นนะฝากวาระไว้ด้วย จุดเด่นที่พวกเราจะมาฝึกตัวเราเองนะก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตนซึ่งอันเนี้ยเราไปได้มาจากฉือจี้ ก็คือฉือจี้ก็บอกว่าองค์กรที่จะรวมตัวกันได้ต่อเนื่องยาวนานอย่างเงี้ย โอ้ไม่ใช่ง่ายเลยมันจะต้องมีอะไรที่ เคลือบย้อมกันหน่อยซึ่งตรงเนี้ยเวลาเราเราเราจะต้องมาคุยกันในลงรายละเอียดว่า สิ่งที่จะเสริมขึ้นไปจากการเป็นชาวโศกแล้วเนี่ย ก็คือการเสริมเรื่องมารยาทซึ่งอันนี้เนี่ย ขอขออนุญาตยกย่องว่าคนจีนเนี่ยเขามีวัฒนธรรมขงจื้อเขามีวัฒนธรรมโบราณที่เน้นให้คนมีมารยาทต่อกันให้เกียรติกันชื่นชมมองบวก มาเสริมซึ่งจะทำให้พวกเราเนี่ย ไม่ขัดแย้งกันง่ายขณะเดียวกันเรามีภูมิคุ้มกันเบื้องต้นเลยในการที่จะมองคนเชิงบวกไว้ก่อน
ใช่ใช่
เนี่ยคือวรยุทธ์ทั้งนั้นเลยนะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมโอ้โหมันจะลดขั้นตอนลดความขัดแย้งซึ่งปกติมันอาจจะต้องหนึ่งเดือนขัดแย้งร้อยครั้งมันอาจจะเหลือแค่สองครั้ง เนี่ยที่ที่ที่เห็นเลยนะว่าอันดับที่หนึ่งคือการให้เกียรติคนไม่ไม่ด่วนสรุปคนนะมองบวกคนมันทำให้ความขัดแย้งการเสียดสีเสียดทานกันในองค์กรซึ่ง
ครับ
คนไทยเราเนี่ยพอทำกันไปนานๆนะมันจะเพ่งโทษถือสาเตะตัดขาเจาะยางจ้องจับผิดเอ่อเพ่งเอาระแวงสงสัยโจมตีฝ่ายตรงข้ามไว้ก่อนเพราะอะไรเพราะมันร้อนอันนี้เราต้องยอมรับนะเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนมันขี้หงุดหงิดมันรำคาญง่ายมันเป็นวัฒนธรรมขี้รำคาญในสุวรรณภูมิ <laughs> นะ มันก็ด่วนสรุปคนว่าคนปากอดไม่ได้พูดไปพูดไปแล้วก็เสียใจเนี่ยหลายคนเลยพอโมโหขึ้นมาก็ฆ่าฆ่ากันโอ้ยผมเสียใจผมไม่น่าทำเลยแต่ผม
ครับ
ห้ามใจตัวเองไม่ได้เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมเชิงร้อนหมดเลยแต่วัฒนธรรมของโสดาโพธิสัตว์นะจะเป็นวัฒนธรรมเชิงเย็นโดยที่เราฝึกตัวเองไว้ก่อนว่าไอ้กูไม่ด่วนสรุปมึงนะกูจะยิ้มแย้มแจ่มใสชื่นชมยกย่องเราจะเอาใครเป็นคนตัวฝึกอ่ะเราก็เอาคนที่เราจะไปดูแลไปยกย่องไปยกย่องเขาไป ดูแลเขาไปตัดผมให้เขาตัดเล็บให้เขาช่วยเหลือเขาอันเนี้ยโยเขาทำให้ดูแล้วเราถึงบอกว่าโยกับเสกเนี่ยเขาเป็นต้นแบบให้กับเราแล้วใช่ไหมเราก็จะยกย่องโยยกย่องอาเซเนี่ยเขาไปเป็น ต้นฉบับของเราเลยนะแล้วพวกเราก็มาหาคนรุ่นใหม่มาฝึกแล้วเราก็บอกว่าถ้าคุณเข้ามาทางนี้นะนอกจากคุณจะลดละกิเลสถือศีลห้าแล้วนะ เราขอให้คุณใส่ชุดนี้ด้วยชุดนี้คือชุดความคิดนี้ นะถ้าคุณใส่ชุดความคิดนี้ได้เราจะให้คุณใส่เสื้อสามารถของเรานี่เราก็จะมีบล็อกของพวกเราในอนาคตคิดดูถ้าเราคิดดูตอนนี้เราสิบคนใส่เสื้อโสนาโพธิสัตว์พร้อมกันนะ มันก็เท่เหมือนกันนะ <laughs> เออ แล้วถ้าเราทำให้ได้
จริงๆจริงๆผม
<laughs> อ่าเชิญครับ
ผมผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่า จริงๆการแสดงธรรมเนี่ย มามาได้เยอะไม่ได้เยอะ พอดีลูกค้ามา
เชิญ
มันต้องมันต้องเข้าไปสู่การปฏิบัติมากกว่าที่จะไปนั่งฟังธรรมอย่างเดียวนะครับ
อ่าครับ
ยิ่งยิ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยจะจะให้ดึงไปนั่งฟังธรรมนี่ผมว่า ค่อนข้างจะ เอ่อเผยแพร่ธรรมะ
ใช่ใช่นะ
ไปยากหน่อย แต่ถ้าแต่ถ้าให้เขามีกิจกรรมเนี่ย
ต้องต้องให้เขากระดิกตัว เออซึ่ง
มันจะดีมากเลย
ซึ่งอันเนี้ยพอพอเวลาพูดมาของเราก็เป็นเราเราแปลคำว่าฉือจี้นะ เราแปลฉือจี้ว่าเมตตาพาธรรม เห็นไหมเราก็สร้างระบบแม่ไก่ดูแลลูกไก่
ครับ
นะคนที่บริจาคเข้ามาเราเรียกว่าลูกเป็ดเพราะว่าเขามีใจให้ละเรายกย่องเข้ามาเป็นระดับเป็ดเป็ดนี่มีความสามารถเยอะแต่ว่าจะถึงขั้นเป็นลูกไก่หมายความว่าเขาจะต้องขยับเข้ามาใกล้อีกชิดนึงแล้วเราก็จะไปทำงานร่วมกับเขาแล้วเราจะสร้างเครือข่ายคือ คนที่เข้ามาเป็นกลุ่มโสดาโพธิสัตว์ทุกคนจะต้องมีพี่เลี้ยง อ่าขณะเดียวกันเราก็จะได้ฝึกความรับผิดชอบคนอื่นไม่ใช่ปฏิบัติธรรมคนเดียว ใช่ไหม
ครับ
อ่ามันมันก็จะเป็นความอบอุ่นมันมีพุทธเชิงแม่มีความเป็นพี่เลี้ยงมีความเป็นให้เกียรติชื่นชมมองบวก
ครับ
คาถาเหล่านี้นะวัฒนธรรมเหล่านี้เนี่ยมันจะไปช่วยบดบังสกัดกั้นไม่ให้องค์กรเนี่ยล่มสลายเร็ว <laughs> ใช่ไหม เออฝึกอดทนที่ตัวเองก่อนไม่ใช่อะไรก็จะลงโทษจะสรุปจะ เสียบเขาอะไรเงี้ย <laughs> เราไม่เอาเราบอกเราทำอย่างนั้นมาเยอะแล้ว
ใช่
<laughs> เออใช่ไหม อันเนี้ยอันเนี้ยอยากจะให้เวลาบอกกับพวกพวก
มันมัน มัน
รุ่นใหม่ๆเข้ามาด้วยว่าเฮ้ยของเรามีของเรามีอะไรนะวัคซีนป้องกันความขัดแย้ง <laughs> หลาย หลายหลายขบวนท่า
จริงๆมันเป็นเรื่องของเรื่องของเมตตาด้วยนะครับการทำงานพวกนี้
ใช่นี่แหละทั้งหมดนี่แหละคือ อะไรนะคือ วัฒนธรรมแห่งความเมตตาซึ่งจะต้องปลูกฝังลงไปในชาวสมาชิกกลุ่มของเรา
ครับ
นะจะไม่มีแต่เรื่องลดกิเลสลดกิเลสลดกิเลสคือตัวใครตัวมันคุณลดไปแล้วอีกจุดหนึ่งนะซึ่งทางฉือจี้เนี่ยเขาทำให้ผมเข้าใจได้ง่ายขึ้นก็ด้วยว่า เอ่อไม่มีเด็กที่สอนไม่ได้มีแต่ครูที่สอนไม่เป็นเขาเขามีประโยคเด็ดนี้ด้วยนะก็หมายความว่าเราเนี่ยไม่ใช่ไปโทษคนที่อยู่ตรงหน้าเราคือต่อให้เป็นเด็กเนี่ยเรายังไม่โทษเด็กเลยเรากลับจะย้อนกลับมาดูตัวเราเองด้วยว่าเอ๊ะเราเป็นครูเขาเนี่ยเราทำเต็มที่หรือยังเราพัฒนาตัวเองหรือยังอันเนี้ยก็เป็นวัฒนธรรมเป็นวัคซีนป้องกันความขัดแย้งในองค์กรด้วย
ครับ
ที่ไม่ไม่ไปด่วนสรุปคนอื่นว่า
ครับ
คุณแย่กว่าฉันคุณทำผิดแต่วัฒนธรรมของฉือจี้นะเป็นวัฒนธรรมยื่นมือลงไป ให้กับคนที่หกล้มอยู่ตรงหน้า ฉุดเขาขึ้นมาไปกับเราภาษาอนุตตรธรรมเขาเรียกว่าฉุดช่วยอ่ะ
ครับ
คือเราไม่เอาแต่ปากพูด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 เราจะเป็นวัฒนธรรมเชิงแม่เอาใจใส่ดูแล มากกว่าทั่วไปบางทีคนทั่วไปเนี่ยเขาผิดครั้งที่หนึ่งเขาอดไม่ได้แล้วแต่ของเราเป็นแม่ไงเป็นวัฒนธรรมแม่เราเราให้เกียรติชื่นชมให้โอกาสขณะเดียวกันเราบอกว่าที่เธอผิดเนี่ยเพราะฉันไม่ใช่เพราะเธอหมูเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยฉือจี้นี่สุดยอดมากเลย
รถไฟ
มันมันเป็นวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงให้เรา
พอดี
เอ่อใจเย็นด้วยอ่ะ
วันนี้เอ่อเมื่อวานผมคุยกับอาจารย์ ท่านหนึ่งที่เป็นญาติธรรมนะครับ
อืม
ผมก็เกริ่นเกริ่นเรื่องฉือจี้ เขาก็บอกว่าเออเขาเคย เคยไปศึกษาอยู่แต่ว่า ฉือจี้เหมือนเป็นการ อ่า ใช้ อ่า ระบบการบริหารจัดการแบบ แบบ เหมือนกับแบบขายตรงอะไรอย่างนี้นะ
เออใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
นะ นะครับ ผมผมก็ฟังอยู่เนาะ
แต่ว่าแต่ว่าเขาไม่รู้ลึกซึ้งว่ามันมันแบบขายตรงแต่ว่าเหนื่อยยากลำบากแบบขายตรงแต่ไม่ได้ตังค์ไง
แต่
<laughs> ขายตรงแต่ไม่ได้ตังค์ไม่ได้ขายตรงแล้วเป๋าตุงไม่ใช่ เอ่อค่าใช้จ่ายเราออกเองซื้อเสื้อผ้าเราออกเองเรายินดีที่จะออกแล้วเราก็มีความสุขที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนไป ยกย่องชื่นชมคนที่ประสบภัยพิบัติอย่างเงี้ยโอ้โหเราไม่รู้เราต้องฝึก
ครับ
ฝึกธรรมะกี่เท่าอ่ะใช่ไหมกี่เท่าอ่ะทั้งนั้นที่ความจริงเราก็สบายแล้วเรายังยอมบริจาควันละบาทเรายังยอมที่จะลดตัวลงมาใส่ชุดของเขาและยังสละเวลาของเราไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วได้อะไรเป็นผลตอบแทนไหมไม่ได้
ใช่
ยิ่งกล้าสละ ความความดีนั้นให้กับส่วนรวมให้กับองค์กรนะ นี่ไงคือการ
ครับ
คือขบวนท่าที่ให้เราลดตัวลดตนเนี่ยที่ผมไปทำวิจัยฉือจี้มานะมันมีมันมีรายละเอียดที่ไม่ใช่แค่สังคมสงเคราะห์ใครที่บอกว่าฉือจี้มันก็แค่สังคมสงเคราะห์คือคุณไปดูที่ตรง
ครับ
การช่วยเหลือคนจนแต่คุณไม่ได้ดูว่าใครลงไปช่วยอ่ะแล้วคนที่ลงไปช่วยเนี่ยเขาเป็นคนรวยเขาเป็นชนชั้นกลางเขาสละทั้งเวลาสละทั้ง
ครับ
เอ่อ เงินทอง สละทั้งสถานะสละทั้งสมองปัญญา ลงไปช่วยคนที่สังคมบอกว่าเป็นคนที่ต่ำชั้นที่สุด
ครับ
เนี่ยนี่คือสิ่งที่สังคมไทยเราเนี่ยไม่เห็นคุณค่าตรงนี้ทำให้เราเราไปเห็นคุณค่าตรงไหนโอ้ยเอาเงินไปบริจาคไปทำวัดไปทำโบสถ์สวยๆไป <laughs> ขออภัยไปว่าเขาอีกแล้วปากไม่ดีปากไม่ดีนะ เออถ้าเปิดเป็นวัดดีบริจาคดีก็ว่าไปนะแต่ขอให้ ขอให้ทำจริงๆจังๆให้มันเป็นมุมเสียสละจริงๆไม่ใช่ไปสร้างเอาสวยเอาเอาโชว์อย่างเดียวอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเราคิดว่าลงไปแก้ปัญหาที่คนลงไปแป้งซึ่งตอนเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวนี้มันต้องช่วยกันนะมันมันไม่ใช่ว่าใครใครทำแล้วก็ แล้วก็ได้ดีไม่จริงอ่ะมันยังมีคนทำอันนี้น้อยมากเลยในสังคมไทยเราอ่ะนะ
ครับ
นี่แหละก็ก็เป็นอะไรคร่าวๆที่พอเวลาพูดขึ้นมาแล้วก็เลย ขออนุญาตเสริมเติมตรงนี้ด้วยว่าเราเราจะถอดแบบองค์ความรู้จากองค์กรที่ก็ประสบความสำเร็จซึ่งครั้นที่ได้ไปอยู่ในไต้หวันมาสิบห้าปีเนี่ยมันไม่ได้เห็นแต่ฉือจี้หรอกมันเห็นแนวฝอกวงซันฝากูซันซึ่งจะต้องเจอเหตุเจอปัจจัยนั้นก่อนแล้วผมก็จะเอามา เอามาแลกเปลี่ยนกับพวกเรามันยังมีองค์กรหลี่เหลินซึ่งคล้ายๆกับ บริษัทพลังบุญของอโศกนะแต่ทำไมเขาสามารถขยายสาขาขยายเครือข่ายลงไปได้มากมายเลย หรืออย่างขบวนการสร้างจิตอาสาอย่างเงี้ย ที่ผมทำอยู่นี่นะมันเป็นแค่เพียงเศษเศษนิ้วก้อยที่เขาทำให้ประสบความสำเร็จจนมีจิตอาสาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆเป็นจังหวัดจังหวัดจนในที่สุดคิดดูสิเขามีจิตอาสาที่มีตัวเลขในไต้หวันเนี่ย ถึงประมาณ ห้าแสน คนน่ะ มันมีองค์กรไหนในโลกซึ่งสามารถที่จะมีจิตอาสาได้ ห้าแสน คนในในเมื่อเขามีแค่เพียงประมาณสักสามสิบจังหวัด สามสิบจังหวัดเนี่ยมันมี
พออาพูดอย่างเงี้ย
โอ้โห เธอว่าเลย
ว่า ว่าอาพูดอย่างเงี้ยตามที่เราเคยได้เห็นข่าวที่เคยได้เห็นข่าวเวลาเขามีวิกฤตเนี่ยผมเลยเออมันมาคิดย้อนก็เลยไม่แปลกใจเอ๊ะทำไมเวลามีมีวิกฤตเนี่ยเขามีการช่วยเหลือกันไวมากเลยแสดงว่าพวกฉือจี้หรือองค์กรที่ช่วยเหลือสังคมเนี่ยเขาเขาเตรียมความพร้อมตลอดเวลาเนาะ
อ่า ครับ
แล้วเขาทำต่อเนื่อง
อ่า ทำต่อเนื่องเตรียมอุปกรณ์ต่อเนื่องเตรียมเตรียมผ้าเตรียมเสื้อห่มเตรียมขนมเตรียมอาหารไว้ล่วงหน้า
ถึงเห็น ครับ ครับ
และอย่างเงี้ยนี่แหละคือสิ่งที่เราเราจะบอกว่ามันก็แค่สังคมสงเคราะห์มันไม่ใช่ใช่ไหมวะละ มันไม่ใช่นะ
ใช่
อย่างบ้านเราเนี่ยบิน
คือทุกอย่าง
บินทำคนเดียวเนี่ยบินก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วยังดีว่ามีไทยมาช่วย
ครับ
ตูนเนี่ยวิ่งอยู่คนเดียวมีทีมงานวิ่งหน่อยก็มันจะวิ่งได้สักกี่ครั้งมันจะวิ่งไปได้สักกี่เดือนวิ่งไปได้สักกี่ปีใช่ไหมครับ
หยุดวิ่งก็ไม่มีไม่มีเงินเข้าแล้ว
ก็ไม่มีอะไร ครับแต่ฉือจี้นะเป็นองค์เป็นองค์กรที่มี
คือ
สาขาเจ็ดสิบประเทศทั่วโลกมีเงินเข้า มีคนบริจาคเงินให้ฉือจี้ทุกวันอย่างน้อยวันละเหรียญเนี่ยนะสิบล้านคนทั่วโลก เขามีเงินเข้าทุกวัน
ถ้าถ้าผมจะพูดอย่างนี้จะจะมีเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ คือโดยลักษณะของคนไทยเนี่ยคำว่าบริหารจัดการเนี่ยไม่ไม่ค่อยจะสันทัดเท่าไหร่
ไม่สันทัดใช่เลย
คือไม่ใช่ เพราะนั้นแต่แต่องค์กรไหนที่เกิดการบริหารจัดการที่เป็นระบบ มันจะบรรลุเป้าหมายได้
ได้หมดเลย
อย่างดีงาม
อ่า
ครับได้หมด ผมเห็นจุดหนึ่งของของสังคมไทยคือจะจะขาดเรื่องการบริหารจัดการ
เออ
อย่างอย่างในหน่วยงานรัฐต่าง ๆ เนี่ยเอาที่เห็นชัดเจนคือให้โครงการอะไรมาก็แล้วแต่มีงบอะไรมาก็แล้วแต่ ปรากฏว่าประชาชนได้งบมาบริหารจัดการไม่เป็น
เออนะ
ล่มทุกโครงการเลย
เออรั่วรูรั่ว
ซึ่งครับ
สลายซึมออกนอกขอบนอกเขตนอกรั้วหายไปไหนระหว่างทางเยอะแยะไปหมด
ครับ
<laughs> นะ
เพราะฉะนั้นที่ที่ผมคุยกับอาจารย์ซึ่งเป็นยติธรรมอ่าที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเขาก็อีกมองอีกมุมหนึ่งแต่แต่สำหรับผมเองเนี่ยผมมองว่าอันไหนที่เป็นจุดเด่นของฉือจี้ เป็นข้อดีของฉือจี้ เราเอามาประยุกต์ทำ
ใช่ใช่
เราจะไม่มองในจุดที่ ที่เราไม่รู้จริงอ่ะพูดง่ายๆเราไปฟังมาเผินๆแล้วเราก็มาว่าเขาสังคมสงเคราะห์อย่างงี้งี้
เออเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ถ้าเขาไม่มีการบริหารจัดการจริงๆ เวลาภัยพิบัติมาแต่ละช่วง เขาจะมีประสิทธิภาพขนาดนี้ได้ยังไงใช่ไหมครับ
เออโอ้โหทำไมไม่มีคนพูดอย่างนี้เนาะทำไมทำไมเขาไม่รู้ว่ามันไม่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เอาเงินไปให้คนจนแล้วก็จบไม่ใช่มันไปมันไปฝึกปรือคนที่จะเอาเงินไปให้คนจนตรงเนี้ยโอ้โหขบวนการอันนี้นะเนี่ยผมเนี่ยผ่านมาเยอะเลยถึงโอ้โหเก่งมากๆเลยอ่ะ
ใช่ ฝึกจากจิตใจจากจิตวิญญาณมันถึงเกิดตรงพวกนี้ได้
อ่าแล้วไม่
ถ้าอยู่ด้วยผลประโยชน์ด้วยเงินเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้มาถึงนี่หรอก
ทำไม่ได้เลยใช่เลยมันมันเป็นเรื่องที่
ทำไม่ได้
คัดคนที่มีใจมีความบริสุทธิ์ใจไม่หวังผลตอบแทนปิดทองก้นพระไม่ต้องมีใครถ่ายรูปฉันฉันก็ยินดีไปทำแล้วฉันก็มีความสุขแล้วฉันก็ชื่นชมตัวเองแล้วฉันก็ชื่นชมคนอื่นไปด้วยตรงนี้เป็นสิ่งที่เราไปเห็นแล้วก็น้ำตาไหลน้ำตาร่วงนะที่ไต้หวันแล้วก็ในประเทศอื่นๆเนี่ยซึ่งเราก็อยากจะให้มันมาเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยแม้ว่าเราจะทำไม่ได้อย่างฉือจี้แล้วเราก็ยินดีที่จะส่งของคนไทยเราเนี่ยเข้าไปเรียนกับฉือจี้ด้วยเรายินดีนะเราต้องการที่จะไปถ่ายทอดไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นองค์ความรู้เป็นนวัตกรรมซึ่งเหมือนกับเราไปเอาอะไรมาจากญี่ปุ่นไปเอาความรู้เรื่องการสร้างรถเอาความรู้เรื่องเอ่ โตโยต้าซูซูกิ ทำมอเตอร์ไซค์มาแต่เราจะได้อะไรจากไต้หวันเราจะได้องค์ความรู้ทางด้านวัฒนธรรมการฝึกอบรมคนให้เป็นจิตอาสาไปช่วยคนจนตรงเนี้ย มันมันจะแทนที่กับที่เราเข้าใจผิดว่าฉือจี้ก็แค่ช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์มันไม่ใช่เลยเขาลืมขั้นตอนไปว่าองค์ความรู้อันเนี้ยมันจะไปผลิตจิตอาสาขึ้นมาได้จากหนึ่งเป็นสี่เป็นสิบหกเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นแต่เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นล้าน ในขณะที่อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวโศกเราตอนนี้ต้องการนะเพราะว่าชาวโศกเราทุกวันนี้ก็อายุก็เยอะแล้วแต่ขบวนการผลิตซ้ำ ขบวนการสร้างคนใหม่รุ่นใหม่เนี่ย เอ๊ะเรากลับไม่เป็นเลยเราไม่รู้จะทำยังไงเราอบรมกันไปก็สูญหายเพราะเราไม่ได้ติดตามผลเราไม่ได้เอาทุ่มเทไม่ได้เอาใจใส่ไม่ได้ทำต่อเนื่องใช่ไหมวะละ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ ส่วนมากก็ค่อนข้างจะเพ่งโทษ
ตรงเนี้ยมันอดไม่ได้ไงประเทศเมืองร้อนน่าเห็นใจ <laughs> น่าเห็นใจ
เพ่งโทษลูกหลานเพ่งโทษศิษย์เก่า
เออนะ
อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
มันอดไม่ได้อ่ะมันต้อง
ผมหมด แต่สุดท้ายก็อยากอ่า แต่สุดท้ายก็อยากให้มาช่วยงานช่วยการโอ้โห
<laughs> เออ
แต่ตอนนี้โอ้โหเพ่งโทษจังเลย
เออก็นั่นแหละก็จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำไม่ได้เพ่งโทษหรอกแต่มันมีบาง
แต่ผมก็ผมก็ไม่ ครับ
บางเสียงบางแสงบางมีดบางดาบ ปล่อยออกไปซับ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 นะนิดนิดหน่อยหน่อยนะเออ
แต่แต่ผมก็ไม่ไม่ไม่เคยถือสานะครับผมเข้าใจไง
เออ ใช่
เพราะว่า แล้วผมคิดว่าการเผยแพร่ธรรมะ ยุคใหม่สมัยใหม่เนี่ย มันไม่ใช่อยู่ที่รูปแบบการนั่งแสดงธรรมอย่างเดียวนะ
ใช่ใช่ใช่
มันต้องลงมือทำ อ่า คือผมชอบอ่าเซนเซนอีกอย่างหนึ่ง คือจะไม่พูดมาก แต่ทำให้เห็น
ใช่ อันเนี้ยอันเนี้ยสอดคล้องมากนะทางองค์กรฉือจี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยไม่มีทฤษฎีธรรมะอะไรมากมายเขาจะเน้นที่ตัวจั่วจงเฉวยเฉวยจงโจ้ก็คือระหว่างที่ทำไปด้วยเนี่ยมันก็จะเกิดการเรียนรู้และเรียนรู้แล้วก็ต้องลงไปทำเนี่ยเขาก็จะเน้นสองสิ่งนี้
ครับ
เป็นลักษณะถ้าเป็นของอโศกก็เรียกว่าธรรมะสองอ่ะจะต้องควบคู่กันไปและเนี่ยมันจะไปสอดคล้องกับสิ่งที่พวกเรา
ครับ
เหมือนกับจะ เหมือนกับน่าจะเติมน่าจะเสริมจุดเด่นอันนี้ไปด้วยอ่ะก็คือเอ่อเรียนทฤษฎีมาก็เยอะแล้วเราลองไปฝึกอ่อนน้อมถ่อมตนลงไปคือความจริงมันไม่ได้ไปสังคมสงเคราะห์คนอื่นคือสังคมสงเคราะห์ตัวตัวกูเองอ่ะตัวกูเองอ่ะซึ่งมัน ยังไม่ได้ลงไปทำอย่างนี้จริงจังอ่ะใช่ไหม
ไปฝึกจริงๆไปฝึกตัวเองด้วยซ้ำนะครับ
ฝึกตัวเองอ่ะเราได้ประโยชน์ที่ตัวเราเอง ตรงเนี้ยอยากอยากจะให้คนไทยเนี่ยรับรู้ตรงนี้ว่า
ครับ
ไม่ได้แค่สังคมสงเคราะห์นะมันต้องทำต่อเนื่องนะต้องเสียสละนะต้องเอาใจใส่กันนะโอ้โหแล้วขบวนการอันนี้นะพอนึกเวลาที่เราจะเป่านกหวีดเรียกนะมาพลึบ ตรงนี้ต่างหากสำคัญตรงนี้นะใช่ไหมวะละมันเป็นเครือข่ายใยสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ว่าโอ้ยร้อยวันพันชาติแล้วไปเจอกันดีอย่างผมด้วยนี้นะเอาแนวของฉือจี้ไปทำนะญาติพี่น้องที่แต่ก่อนเนี่ยผมไม่ได้สนใจเลยเดี๋ยวนี้ผมบอกว่า
ใช่ครับ
เราจะไม่เอาแบบเหมือนคนทั่วไปเนี่ยที่ว่ารอตายแล้วก็เอาดอกไม้จันทร์ไปวางที่หน้าศพไม่ใช่ ขนาดนี้เราต่างคนต่างมีชีวิตอยู่เนี่ยสละเวลาปีหนึ่งเนี่ยเรามาพบกันสี่ครั้งสามเดือนเรามาเจอกันทีหนึ่งดีไหม แค่นี้นะญาติพี่น้องผมก็บอกโอ้โห ท่านนี่ดีจังเลยนะไปตั้งนานแล้วยังย้อนกลับมา
อ่า
นะ
อ่าผมผมผมเห็นหนึ่งที่จุดบอกของ ของนักปฏิบัติธรรมชาวอโศกนะ พอเข้าสู่ธรรมะปุ๊บ ญาติปริวัติตังปหายะเลยนะ
<laughs>
จนคนในครอบครัวจนญาติพี่น้องไม่เข้าใจเลยปฏิบัติธรรมยังไงเนี่ย
เออไม่เชื่อมโยง เออไม่เชื่อมโยงนะ
เห็นชัด
ไม่เป็นไร และ
ครับเห็นชัดเจนเลยจน
บางคนบางคนเราจะต้องมาให้เขาเริ่มต้นใหม่
เนี่ย ครับ
<laughs> เสนอแนะเขาใหม่ อันเนี้ยตัวเองนี่แหละเนี่ยผมตัวเองนี่แหละตัวตัดเลยอะแต่ก่อนเนี่ยมาทีหลังก็ค่อยๆมาปรับ
<laughs> ผมเลยว่า <laughs>
ตัวเองเนี่ยตัวดีเลย
พอเริ่มปรับเขาเริ่มเข้าใจธรรมะมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่นั่นแหละแต่เดิมมันนึกว่าตัดช่องน้อยแต่พอตัวเอ่อเอ็นดูเขาเดี๋ยวเอ็นเราจะขาดอะไรเงี้ย
พี่น้องก็เริ่มเข้าใจเออ <laughs>
เดี๋ยวนี้ไม่ไม่คิดอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวนี้คิดว่าเราย้อนกลับไปสร้างความสัมพันธ์ตัวเราเองก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ไปลบรอยบาดแผลของเราที่เรารู้สึกเอ๊ะเราไม่กตัญญูเราไม่รับผิดชอบแล้วเดี๋ยวนี้ก็ยิ่งย้อนกลับให้เรากลับมีความรู้สึกอบอุ่นนะ มีญาติพี่น้องด้วย
ครับ
นี่แหละนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะที่เราคุยให้เห็นว่าเอ่องานที่เราทำน่ะโสดาโพธิสัตว์เนี่ยเราไปเรียนรู้มาจากหลายองค์กรและเราขอยืนยันว่ามันไม่ใช่แค่สังคมสงเคราะห์สังคมสงเคราะห์มันแค่ มันเป็นแค่เพียงภาพภายนอกว่าเราเอาของไปให้คนจนแต่คุณจะต้องเป็นกุญซือที่จะวิเคราะห์ว่าแล้วใครบริหารอยู่ข้างหลังล่ะ การที่เราจะให้คนจนครั้งเดียวแน่นอนก็มีแค่คนเดียวแต่ถ้าเราจะฝึกให้มีคน เสียสละโดยเฉพาะเป็นชนชั้นกลางที่เสียสละเงินวันละบาทได้เนี่ยนะมันอีกหน่อยมันจะกลายเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันขึ้นเมื่อระยะเวลาผ่านไปขณะเดียวกันเราก็มีตัวองค์ความรู้เป็นวัฒนธรรมขององค์กร เป็นมหาวิทยาลัยฝึกคนเป็นโรงเรียนโสดาโพธิสัตว์ที่เราจะฝึกคนของเราเนี่ยให้มันมีให้มันมีสเปคแบบกินเป๊ปซี่และอร่อยที่สุดเลยแบบมาเจอคนอย่างเราแล้วก็จะยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ตัดสินไม่เพ่งโทษพูดแล้วสบายใจ เนี่ยเราเราต้องการสร้างคนอย่างนี้ตรงนี้คือหัวใจสำคัญของโสดาโพธิสัตว์นะครับ